สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับพามาชมโคกหนองนานะครับ อันนี้ก็คือทำได้ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าคะนาทองคำ ในคะนานี้ก็จะปลูก พวกกล้วยครับพวกกล้วยพวก ต้นไม้ อันนี้ก็คือไม้สักนะครับ อันนี้ก็คือทำมาแล้วประมาณ6 เดือนแล้วนะครับ6 เดือน ทำช่วงหยุดโควิดเดือนพฤษภาคม อันนี้ก็คือนาข้าวครับ อันนี้ใช้วิธีการ ใช้เครื่องหยอดเมล็ดนะครับ จะเป็นแถวเป็นร่องแถว รู้สึกว่าพอดีครับ ทุกปีก็ใช้วิธีการหว่าน ก็แล้วก็ มันออกไม่สม่ำเสมอ บางครั้งก็ถี่มาก บางครั้งก็ห่างเกินไป อันนี้ใช้เครื่องหยอดเมล็ดนะครับ อันนี้ก็นาข้าวครับ อันนี้ก็คือโคกหนองนา ครูวสันต์โมเดลครับ เดี๋ยว